หวานเนี่ยสายธรรมชาติ ผิวหน้าของหวานวันนี้ก็ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือ Phytonutrient Facial Whitening Gel ค่ะเพื่อนๆ เป็นลูกรักของหวานเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็น night cream มาพร้อมกับเนื้อครีมสีขาวให้ความนุ่มชุ่มชื่นกับผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาเนี่ยช่วยลดปัจจัยที่ก่อให้เกิดการผลิตเมลานิน ซึ่งทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ค่ะเพื่อนๆ และเขาเนี่ยผลิตมา for all skin นะคะเพื่อนๆ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวค่ะ หรือใครที่บอกว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ไม่มีสารสกัดอันตรายใด ๆ เลย ไม่มีส่วนผสมของสารเร่งขาว สารประหลอด สเตียรอยด์ ไม่มีส่วนผสมของสี พาราเบน น้ำหอม แล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยค่ะ รักเลย ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ ดร.พรงาม ที่ช่วยคิดค้นของขวัญจากธรรมชาติเพื่อผิวสวยกับ phytonutrient จาก PN Botanic ค่ะ ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ ดร.พรงาม ที่ช่วยคิดค้นของขวัญจากธรรมชาติเพื่อผิวสวยกับ phytonutrient จาก PN Botanic ค่ะ